ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะคะ อาจารย์เป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของการให้คำปรึกษาเรื่องของปัญหารักสามเศร้า แล้วก็ปัญหา การดึงแฟนเก่ากลับมานะคะ หรือว่าการแบบให้คำปรึกษาเรื่องของแฟนเก่านะคะ สังเกตช่องเราจะมีแต่เรื่องนี้ แต่ประเด็นคือ อาจารย์จะบอกว่าอาจารย์จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่อาจารย์กำลังทำอยู่ ซึ่งอาจารย์อยู่ตรงเนี้ยมา 5-6 ปีแล้วเนาะ อาจารย์จะมีแต่เรื่องรักสามเศร้าแฟนเก่ารักสามเศร้าแฟนเก่า เพราะอาจารย์เป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของความรักเนาะ ถ้าใครอยากปรึกษาเนาะ แต่ตอนเนี้ย เรื่องของ twin flame จ้า เรื่องของ จิตวิญญาณมาแรงมากนะคะ เพราะว่าแล้วอาจารย์ก็ได้เจอหลายๆเคสที่แบบมี twin flame มาขอคำปรึกษาของอาจารย์ ใครที่อยากวิเคราะห์เรื่องของว่าเฮ้ยคนคนนี้ใช่คู่ไหม เป็นคู่ประเภทไหนก็สามารถให้อาจารย์วิเคราะห์ได้ เพื่อที่จะเป็นการที่เราแบบไม่ต้องมามโนว่าแบบคนนี้ใช่คู่ไหม เพราะว่าอาจารย์เคยเป็น อาจารย์เคยแบบว่าคิดว่าคนนี้คือคู่แต่สุดท้ายไม่ใช่คู่ของเรานะคะ ดังนั้นคิดผิดชีวิตเปลี่ยนอาจารย์บอกเลย มันทำให้อาจารย์แบบยึดติดกับคู่กรรมแบบมานานมากจริงๆนะ แล้วก็โปรปีใหม่นะคะ ยังมีอยู่เนื่องจากอาจารย์สุขภาพ มันป่วยอะทุกคน คืออาจารย์เชื่อนะว่าช่วงนี้ทุกคนป่วย หลายคนมาก เนื่องจากแบบไปเที่ยวปีใหม่หรืออะไรนะคะ อาจารย์ก็เลยจะยืดโปร2แถม1เนี่ย ยังมีอยู่นะคะ จนกว่าอาจารย์จะปิดโปรเนาะ เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้โปรโมทเลย แล้วก็ ราคาดูดวง แล้วก็ราคาผูกจิตผูกรัก แก้กรรมความรัก หรืออะไรก็ตามแต่ยังเป็นราคาเดิมอยู่นะตอนนี้นะคะ ให้รีบๆมาเพราะเดี๋ยวจะปิดโปรแล้วเนาะ เพราะว่าอาจารย์จะประกาศว่าอาจารย์จะขึ้นราคา แต่ว่า เนื่องจากว่าคลิปปีใหม่อาจารย์ยังไม่ได้ทำเนื่องจากปัญหาสุขภาพนะคะ ดังนั้นแล้ว นั่นแหละค่ะ เรามาเจอกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันเนาะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ตอนนี้นะคะ The Moon The Chariot Hangman เป็นคนเก่าปะเนี่ย คนที่เดิน คนเก่าแน่นอน ไม่ใช่ปะเนี่ยแหละ คนเก่าแน่นอนนะคะ ขึ้นชัดเจนอย่างนี้ คนเก่านะคะ ที่จบความสัมพันธ์กันไปแล้ว ไม่ได้ มีการพูดคุยกันแล้วนะคะ ตอนนี้มี สภาวะกันนิ่งนะคะ ไม่ได้คุยกันแล้วเนาะ และทีนี้นะคะ เขา เขาแบบว่า มีความ เขาคิดถึงความรักแล้วเขาก็ยังรักคุณอยู่นะเขาคิดถึงความรักที่ เขามีให้กับคุณแต่เขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆรู้สึกรักคุณอยู่นะ คนคนนี้ โอ้ย สองถ้วยอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยอะ พี่ว่า เขาเหมือนแบบช่วงเวลาที่มันห่างกันนะคะ เขาเหมือนได้ไปคิดทบทวนอะไรหลายๆอย่าง โดยเฉพาะ คิดทบทวนว่าเขาเนี่ยยังรักคุณอยู่ แน่ๆ แล้วก็ สิ่งที่ บาร์บี้อยากจะบอกก็คือ เขามีคุณอยู่ในห้วงความรู้สึกเสมอ แล้วก็ ยิ่งความห่างไกลอะคนเราเนาะ เวลามันห่างไกลกันนะคะ มันก็จะมีโมเมนต์ที่แบบ ลืมกันไปบ้างใช่ไหมหรือว่า ไม่ได้พูดคุยกันหรือ ไม่ได้นึกถึงกันและกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเวลาแบบห่างไกลกันอย่างเงี้ย แต่กับคนเนี้ยบี้บอกเลยนะคะบี้บอกเลยว่า เขากับคุณเนี่ยแบบ โอ้โห คิดถึงกันตลอด นึกถึงกันตลอดแล้วก็ ยิ่งห่างไกลอ่ะมันยิ่งทำให้รู้ว่ารักอ่ะ ถ้าเกิดว่าจะฟังเพลงใช่ป่ะเหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้ว่ารักเธอเท่าไร คนเราอ่ะบางทีมันต้องรอให้มันสูญเสียหรือว่า รอให้มันต้องจากกันไปจริงๆนะมันถึงจะคิดได้อันนี้คือแบบ คือตอนแรกบี้ไม่เข้าใจนะเพราะว่าเนื่องจากบี้เป็นอันดับหนึ่งในการดึงแฟนเก่ากลับแล้วก็เนื่องจากที่เรามีความรู้สึกว่าแฟนเก่ากลับมาหาเราทุกคน แต่เราไม่เคยมีโมเมนต์ที่จะรู้สึกว่าแบบเราอยากกลับไปหาใครหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมจนกระทั่งวันหนึ่งเราได้รู้จักคนคนหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าแบบเนี่ยเราเข้าใจความรู้สึกนี้เลยนะว่า คนบางคนน่ะ เวลามันก็ทำลายความรู้สึกไม่ได้คนที่เรารักอะยังไงมันก็คือรักไม่ว่า เวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหนยังไงเราก็ยังรักเขาอยู่ดี นะคะดังนั้นสิ่งที่พี่อยากจะบอกก็คือตามนี้เลย เขายังรักเราเราเองก็ยังรักเขาเราสองคนรักกันคุณกับเขาเนี่ยรักกันมาก แล้วก็ความห่างไกลระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันยิ่งตอกย้ำความรู้สึกเข้าไปใหญ่นะคะ เคสเนี้ยพี่แนะนำให้ผูกจิตหรือผูกรักมันจะยิ่งเข้ากันได้มากแต่ว่า ถ้าทางที่ดีทุกครั้งที่ผูกรักพี่จะแนะนำให้ มาคุยกันก่อนเนาะมาตกลงกันก่อนเนาะ มาดูดวงกันก่อนนะคะ แล้วก็บางเคสนะคะขึ้นอยู่กับใช้วิจารณญาณเนาะมันมีเรื่องของอดีตชาติด้วยมาเกี่ยวข้อง มีความผูกพันกันทางอดีตชาติมีความอดีตอะไรเงี้ยแล้วก็ มันนึกถึงกันมันคิดถึงกันอะสอง Queen of Cup อะมันเป็นการแบบระลึกนึกถึงคิดถึงอะไรเงี้ยนะคะด้วย มากๆเลย สองถ้วยมันคือความรักนะ ก็ทุกครั้งที่เขาคิดถึงคุณเขาก็เครียดนะแล้วเขาก็เหมือนแบบหาคำตอบ ให้ตัวเองไม่ได้ว่า ทำไมถึงแบบยังรักคนคนนี้อยู่มันก็ไม่ต่างกับตัวคุณนะ คุณเองก็รู้สึกเช่นกันถ้าพลังงานนี้มันตรงเนาะคุณก็รู้สึกเหมือนกันว่าทำไมเราถึงแบบรักคนคนนี้จังเลยวะอะไรเงี้ยแบบ รักคนคนนี้มากเลยอะ รักจริงๆนะอะไรเงี้ย The Tower นะคะ สามถ้วย Queen of Swords เจ็ดดาบ แต่ความสัมพันธ์นี้มันมีอาจจะมีเรื่องของการโกหกปิดบังหรือเรื่อง อะไรบางอย่าง ความไม่จริงใจอะไรบางอย่างที่ทำให้ เหมือนแบบมันต้องเลิกกันเนาะ แล้วเหมือนแบบถ้าเขาเป็นคนโกหกคุณอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะมีการโปรเทคตัวเองการปกป้องตัวเองนะคะคือเหมือนแบบเขาโกหกเราเราก็ปกป้องตัวเราอะไรเงี้ย หรือมันไม่ใช่อย่างนั้นคือเราเคยไปโกหกเขา เขาก็อาจจะปกป้องตัวเขาเองเพราะเขาก็อาจจะกลัวเจ็บมันมีใครสักคนหนึ่งนี่แหละกลัวแบบกลัวเจ็บอะไรเงี้ย เจ็ดดาบมันมีเรื่องของการโกหกทำลับหลังจริงด้วยอะ มันเลยทำให้เหมือนแบบ มันไม่กล้าที่จะกลับมาในความสัมพันธ์คือต่อให้รักแค่ไหนแต่แบบ เขาจริงใจกับเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้มันยังมีคำถามอีกมากมายนะคะในการ ที่รู้สึกอะค่ะว่า ถ้ากลับมาแล้วมันจะแบบจะเสียใจไหมอะไรแบบประมาณนี้นะคะ ซึ่งในส่วนนี้พี่ก็มองว่า อาจจะเป็นตัวทั้งคุณตัวทั้งเขาด้วยนะคะที่รู้สึกแบบนี้ว่ากลับมาแล้วแบบจะเสียใจหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ไพ่สรุปคือยังไงคะ บี้ว่ารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของเวลานะคะเหมือนเขาอะ ต้องการให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์หรือว่าเป็นคำตอบในเรื่องนี้เขายังหาปริศนา ในเรื่องของความรักครั้งนี้ไม่ได้หรอกค่ะ แต่เขาเหมือนแบบณตอนนี้เขายังไม่อยากคิดมันเขาก็เลยเหมือนไปโฟกัสในเรื่องของ การงานการประสบความสำเร็จและอะไรหลายๆอย่างในตัวของเขาก่อนนะคะ แต่ถามว่าพูดตามตรงเลยคือเขาแบบเขาก็ยังรักคุณอยู่แต่เหมือนเขาแบบหยุดความคิดเอาไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ได้แบบ ต้องการหรือว่าอยากที่จะแบบ อะไรตอนนี้ขอแบบ ขออยู่กับตัวเองก่อนอะไรประมาณเนี้ย10ดาบมันคือความแบบ ความเจ็บปวดความจะตายความแบบ เสียใจอะไรเงี้ย อ่ะมาดู ก็คือ เขารู้แล้วแหละว่าเขารักคุณแต่ว่า เขายังไม่ได้กลับมาตอนนี้นะ มาดูลัคนาราศีอะไรที่เมื่อกี้เราชอบกองนี้นะ กุมนะคะ กรกฎธนู มีตรงบ้างไหม แล้วก็มีพฤษภนะคะ มาดู Romantic Angel นะคะนางฟ้าอยากจะบอก This could be the one คนคนนี้อาจจะใช่คนที่คุณนึกถึงนั่นแหละ Passion Express your love ยังมี passion ด้วยกันอยู่ นะคะ Wedding คุณอาจจะได้ ถึงขั้นแบบแต่งงานกันเลยก็ได้นะ เพราะวี่มองว่า คุณสองคนรักกันมากอะ่ะ แต่ว่ามันอาจจะแบบ เนื่องจากมันยังไม่ใช่เวลานี้อะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เพราะเขาเองก็เช่นกัน เขาก็คิดแบบที่พี่คิดเหมือนกัน ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ มาดูข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขานะคะ รู้ไหมใจเราตรงกัน ฉันพร้อมแล้ว จะโกรธอีกนานไหมง้อเหนื่อยแล้วนะ ฉันเป็นของเธอเสมอ ขอบคุณที่ทำขอทนที่อดทนเพื่อฉัน อดทนคือสิ่งเดียวที่ฉันทำได้ มันมีเรื่องของการอดทนด้วยอะอดทนรอ อดทนอะไรหลายอย่างนะคะ คุณอาจจะอดทนเพื่อเขาหรือเขาอาจจะอดทนเพื่อคุณก็ได้นะคะ โอเคนะคะทุกคนก็จะชี้แจงว่ามีโปร2แถม1อยู่นะ รีบๆเลยนะคะ เดี๋ยวบี้จะปิดโปรแล้วบี้ได้ประกาศ1ปีจัดครั้งหนึ่งนะบี้ไม่จัดแล้วนะคะ จะจัดยาวๆนี่แหละ จะจัดแบบ กะว่าจะจัดยาวๆ เพื่อที่จะแบบว่าตอบแทนเนาะ เป็นของขวัญวันปีใหม่ให้กับทุกคนนะคะ เราไว้เจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า